วันนี้เวลา 7:17 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายสังฆทานพระสงฆ์10 รูปพระราชอุทิศถวายแด่สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าทรงเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชกับสมเด็จพระปิยมาวดีศรีพัชรินทรมาตา ทรงเป็นพระบรมราชเทวีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชโอรสและพระราชธิดา8พระองค์รวมทั้งสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าเสด็จสวรรคตณพระตำหนักใหญ่วังสระปทุมเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2498 ขณะพระชนมายุ 93 พรรษา 3 เดือน 7 วัน ทางนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอีกทั้งเพื่อให้การสังคมสงเคราะห์และการดำเนินกิจกรรมสาธารณประโยชน์ในการพัฒนาประชาชนและประเทศชาติสืบไป โดยตลอดพระชนชีพทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อพัฒนาประเทศและประชาชนทั้งทางด้านการสาธารณสุขการศึกษาทั่วไปการศึกษาของสตรีทรงริเริ่มกิจการทอผ้าการประกันภัยและหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ซึ่งองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกประกาศยกย่องให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์สุขภาพและการอนุรักษ์พัฒนาด้านวัฒนธรรม เนื่องในโอกาสวันครบรอบ 150 ปีวันคล้ายวันพระราชสมภพในวันที่ 10 กันยายน 2555